ราศีพฤษภได้ไพ่อะไรมา love นี
อื่
เพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีพฤษภจะมีเกณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องความรัก
ม
ก็คือคุณอาจจะมีเกณฑ์ตกหลุมรัก
ค่ะ
หรือไม่ก็มีเกณฑ์
อืม
in love นะฮะหรือไม่ก็คิดถึงคนรักนะฮะหรืออาจจะมีรักซ้อนซ่อนเงื่อนก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะถ้าเป็นในภาพรวมก็คือช่วงนี้ราศีพฤษภจะมีดวงในเรื่องเกี่ยวกับด้าน
อืม ค่ะ ค่ะ
การที่ได้ทำอะไรที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะครับถ้าเป็นงานก็คือเป็นงานที่ตัวเองรัก
อื ม ใช่ไหมคะ
เป็นงานที่ตัวเองชอบ อยากทำมานานละนะอยากจะเริ่มต้นสักที
อืม
อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะทำอะไรที่ตัวเองต้องการนะฮะเพราะนั่นคือราศีพฤษภก็จะได้งานที่ตัวเองรักตัวเองชอบหรือ
เหมือนได้จังหวะเนาะอาจารย์โอมเนาะ
ได้จังหวะใช่ครับหรืออาจจะเป็นการทำงานกับคนรักก็ได้
ค่ะ
นะฮะถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็จะมีเกณฑ์ได้ซื้อของถูกใจ ได้เติมแต่งความสวยความงามอะไรให้ตัวเองหรืออาจจะได้เงินจากคนรักก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักก็เช่นเดียวกันนะครับคุณอาจจะต้องได้มีผลประโยชน์ร่วมกันทำงานด้วยกันได้ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยนะฮะหรือพบรักกันในที่ทำงาน
ค่ะ ค่ะ อืม
พบกันรักกันในที่เรียนก็ได้อะไรประมาณนี้เพืราะนั่นคือดวงชะตาชาวราศีพฤษภก็จะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆนะฮะหรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามอะไรบางอย่าง
ค่ะ อ ม อืม
เข้ามาเกี่ยวพันหรืออาจจะมีรักซ้อนซ่อนเงื่อนก็ได้
ค่ะ
อ่ะนี่คือราศีพฤษภครับผมครับ
โดยรวมเหมือนราศีพฤษภจะบริหารเสน่ห์มากเป็นพิเศษนะอาจารย์โอมนะ
ครับผมครับ
มีความรู้สึกที่ดีมีเสน่ห์ในตัวสูงมากขึ้นนะสำหรับชาวราศีพฤษภ
อืม